สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคนนะครับ ผมมาพร้อมสายฝนครับพี่น้อง มื้อนี้ กสิฮอดออฟฟิศแล้วครับมาหันมาได้ไปซื้อของเนาะพี่น้อง มาฮอดนี่ตกเบิ่ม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  ตกบักแห้งหนึง สวัสดีครับ สวัสดีคนดู กล้องหลังกันแล้ว <laughs> หวยคือกันเด้อตัวขี่มอไซค์มาฮอดอันนี้คุณจักนาทีจักนาทีแล้วอีกจักนาที ฮะ แม่นบ่ มันบ่ทันได้นี่เด้ บ่ทันได้6 โมงเด้
เข้าแล้ว เข้าแล้ว อันนี้ก้อนเดียวกันทั้งล่างก้อนเลยล่ะเอา บอกมา
ลงยังคะ MV กำลังครับ
เอาไลฟ์สดเหรอหรือว่าอะไร
เขาคอมเมนต์ก็น่าจะใช่นะ
โอ้ย
มีคนคอมเมนต์น่าจะใช่
เห็นว่าแจ้งแล้ว มันก้อนเดียวก้อนยังไง
ทีมงานพี่น้องทีมงานถ้า เบิ่ง MV จักโมงจักยามแล้วตอนกี่โมงแล้วคะ
อีก1 นาทีค่ะ
อีก 1 นาทีครับ อีก1 นาที
โอ้โห
อีก1 นาทีครับ อันนี้ทีมงานไปนำกันเบิดเลยครับมื้อนี้
แม่
ขนม
ทีมงานไปด้วยกันหมดนะครับ
ดูเมคอัพค่ะ
รอ 18อีก1 นาทีครับ
เอาไม่ใช่ไรให้ยังฉันก็มาถ่ายคลิป
อีก1 นาทีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มันต้องสดๆจัง
ผู้ละคนสิหายได้ว่าเห็นเจ้าของแล้ว
ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้น
ฝนตกเข้าแล้วบัดหนึ่ง
เมื่อกี้ก็บอกกับภูมิกับเห็นภูมิกับว่าบ่ลงแล้วว่าซั่น
โอ้ยยังสีตา
ยัง
พี่ดู แล้วหากินเดียวไหมมันเนี่ย
ฝน
กะสิให้เนาะสัว
ฝนตก
โอ้เศร้าแล้วพี่น้อง
โมเมนมีมูเล่นเอ็มวีนะ
ฝนตกพี่น้องฝนตก ฝนตกมาที่พี่น้องหันพี่น้องบรรยากาศ
โอ้ยน้อยเดียวนะให้คอยเปียกเปียกว่าดิ
ลงทางไหน กะช่อง แพรวพราว PP Official ครับ Music อะครับผม ช่องของบอสแพรวพราวช่องที่ลงเพลงอะครับผม
ไม่เป็นอันทำอะไรเลยค่ะรอดูว่าเมื่อไหร่เอมีจะ on air
กำลังแล้ว
พร้อม
6 โมงแล้ว
6 โมง
6 โมงแล้วค่ะพร้อมหรือยัง
พร้อมหรือยังคะพร้อมหรือยัง
6 โมงครับ
พร้อมหรือยังใส่หลับลูกอารมณ์
น่าจะตั้งเวลาลง
น่าจะตั้ง
6 โมงแล้ว
เวลา
เดี๋ยวเราจะมาดู reaction กันนะครับ สวัสดีคนดู300ท่านนะครับ
มาแล้ว เอา ไม่ใช่เมื่อกี้นี่
โอ้
ไปบ้านงานไปหาสื่อกำลังกดคลิกแล้วกำลังคลิกแล้ว
คือกำลังคลิกแล้ว
โอเคแล้วใช่ไหมโอเคแล้วตัน
คุณครับ คุณซัง
บ้านแล้ว
ออกไปดูกันเด้อ FC ว่า
ออกไปดูก่อนเด้อ
ออกไปดูกันด้วย FC อะไร
เดี๋ยวจังเข้าไปเบิ่งในช่อง YouTube ก็ได้ครับย้อนหลังก็ได้กับบ่าวนอนนากะเบิ่ง reaction เอาคือเตรียมผ้ามาก่อนเด้อฮะ
เอาทาเส้นน้ำตาเนาะ
พร้อมแล้วค่ะ พร้อมแล้วค่ะ ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตาม
ช่องไหนอ่ะ
พีพีแพลมิวสิกวันนี้
อ๋อ
ใช่
เขาลงในไลฟ์สดหรือลงใน YouTube YouTube
YouTube
YouTube พีพีบอก
เอาบรรยากาศจับโทรศัพท์พี่น้องนี่จดจอก็โทรศัพท์
อ่า
ซ้อมอยู่บ้านได้ไง
ดิพี่น้อง
จะ
บ้านได้กับซ้อมเต้นในเรื่องบ้าน
น่าจะหยุดซ้อมครับน่าจะมาเบิ่งมิวสิก
ซื้อเพลง
มันยังว่าไปดอกกะแห่เขาระบบมันออนไลน์ก็เน่
ช่องไหน เออแต่มันจะเด้งขึ้นอยู่
มันจะเด้งขึ้นอยู่
รุ่นครับก็รุ่นหวยพี่น้องเอ้ยรอดูสาวเพน <laughs> ขอบคุณครับ กดไปตรงไหนพิมพ์ว่ายังไง
รอ
ช่อง YouTube เลยครับ
เข้าไปใน YouTube
เข้าไปใน YouTube รอเลยครับถ้า เคยเข้าไป
ถ้าคนติดตามมันจะเด้งขึ้นเลยค่ะ
ใช่
แน
ถ้าคนติดตาม
่
แจ้งเตือนเลย
อยู่มันจะแจ้งเตือน
ซื้อเพลงก็ได้
แม่แต่ว่ามันอาจจะออนไลน์นะ
กดเข้าไปรอใน YouTube เลยนะ
ถ้าเขาลงแล้วมันจะออนไลน์ก่อนได้จัง
คนดูเยอะจัง
300คนดูเขาจะว่าบ่เป็นอันจะเฮ็ดอีหยังว่าซั่น
รอแต่อัน MV เอ็นบอ
ไม่เป็นอันทำอะไรเลยว่าซั่น
รอแต่ MV เอ็นบอ
จะบอกว่าสุดยอดและปังมากเพราะแม่ปอได้ดูแล้ว
ถามนี่ลงยัง
แล้วเหรอวะ
ดูหรือยังช่องไหนก้อย
เอา
เอ้าเขาจะว่าพี่ไปจังไหนคือบ่เห็น ต้องพิมพ์ว่ายังไงพีพี
พีพี
ช่องพีพีค่ะ
ฉันยังไม่ติดตามมาเลยช่อง
ช่องพีพี
มิวสิก
มิวสิก
เน็ตคงไม่ค้างนะรอชมค่ะก็ น่าจะปล่อยไปเนาะครับปล่อยไปแล้วครับ
ปล่อยแล้วตอนนี้แต่ยัง
ปล่อยแล้วแต่ยังไม่นำกลับนะครับ
โอ้ยกระถามันออนไลน์ก็แล้วไปกันเต้นกระชง
เบิ่งบรรยากาศ reaction พี่น้อง reaction
เฮ้ยเด้อตัดต่อแล้วบ่ให้ดูเด้อ
นั่น ขึ้นแล้วพี่น้องขึ้นแล้วนี่ เห็นป่ะ เนี่ยมาแล้วพี่น้องโอ
คนเดียวเหร้อ
ทำไมไม่เห็นเหรอ นี่เดี๋ยวช่องเนี่ย
นี่ไง
อ๋อนี่ไงขึ้นแล้วจ้า
อ๋อ เออก็ตรงนี้ไง
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
ยูทูบมีปัญหาบอก
โอ้ยยูทูบมีปัญหาบอกว่า
กูเบิ่งกันดอก กูเบิ่งเขาตุ้ยก็ได้มา เรียกว่าตื่นเต้นนะ
เอานี่หน่อยดิขวาง ข้างเอาคือว่าเป็น
ใครได้ดูแล้วกดหนึ่งด้วยนะคะ นั่งเล่าให้ลูกนั่งเล่าผีนั่งเล่าผี
เออคักกันเนาะพี่น้อง
ฮะ อะไรหนูไปทำอะไรหนู ไม่ดูใน YouTube ไงแล้วก็พิมพ์ไปบักปอ
นั่งมือก็พัด
อ้วนมานั่งดูด้วยกันอ้วน
อุ้ยแบบง่าย
เลิศ
โอ้ย
อันนั้น
โอ้ ย่ายนี่แสดงเปย์แห้ง
ย่ายังนอง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย่าย ฉันมาตอน
นี่กำลังลุ้นนะคะกำลังลุ้น MV นะคะกำลังดู
อันวีผมให้ลูกกัน
MV
ตอนเปียผมให้ลูกกันนะ
ไอ
สลัดซึ้งนำ
โอ
อุ้ยก็สว้ยแท้
สวยมาก
กูสิให้นะ
อี
อีปออีแนก
reaction ครับ reaction
ก็จะออกไปเรียกก็จะออกไปเบิ่งเรียก
เอา
มาดู reaction ครับพี่น้อง
เออ
reaction ครับ
เลอ
อันนี้ก็ ไอที่อยู่นี่คือไปกองถ่ายนำกันเบิดนี่ครับทีมงานทั้งเบิดนี่ครับ
ว่าแต่เดี๋ยวเบิ่ง
แต่เขาได้เบิ่ง <laughs> ในช่อง PP Official ครับ
เอาก็เฮ็ดดีเทสู่เอ็มวีเลิศแห้ง
เออ
เออ
มีไฟเปรี้ยว
เข็มผมปังมาก
ลูกไปลูกไปมั้ง ลูกไป
เอาคือเบิ่งไง
อุ้ยนาริตา
คือแห้ง
ได้จากคือแสดงคือแท้
พี่น้องทั้งผู้กำกับทั้งนักแสดง
เออคือเด่นวะ
<laughs>
อ้ำนี่
เอา
แขกก็คือ
เอาคือน้ำตาวันนี้น้ำตาออกอะ
เอาสิหายยังไงพิม
ว่าได้เบิ่งน้องมูกันเถอะได้ดิ
ได้
โอ้ย
ล่าสุดน้ำตาแตกแล้วพี่น้อง
อีเพนคือ
แสดงคือแห้งใหญ่
ฉากที่หนากระจกครับเบิ่ง
ตอนเราไห้นะมันบอก
อ๋อฉากบันไดท้ายตอนแสดงว่าห้องไปอยู่ห้องไปหมองคุณ
เธอไปใส่
ไปหมองทุกตำตอง
ไปตำบักอันต่อ
อ๋อเออ
บรรยากาศพี่น้องเข้าไปดูที่ไหนในช่อง YouTube ครับผมในช่อง YouTube
คือแห้ง
ในช่อง YouTube นะครับ
ล่าสุดจะเป็นไห้
เอามาได้เบิ่งน้องมูแล้วเถอะได้ดู
บักปอบทางครับผมบัก
ไหนแล้ววะเนี่ย
ไห้แล้ว
ปอบทาง
นักแสดงคือเนาะ โอ้ยคนกูลูก
พูดแล้วคนลุก
นี่ แห่งคืออีเพน
ก็สียิ้มเปื่อยๆเนาะเนี่ยมันเป็นดาราเลยเนาะ
เอาลองเฮ็ดเอาแล้วคือเฮ็ดคือเฮ็ดสัว ยองอันนั้นว่าสั่นยองอย่างก่อยองหอม
โอ้ยยังหอมจะหายอีหลี
เออ
หายแบบบิวอารมณ์
แต่ว่าช่วงหลังๆไห้อีหลีไห้แบบแป๊บเดียว
เนี่ยท่อนอันที่ว่าไปอยู่นั่นน่ะร้องไห้จริงอันเนี้ย
เนี่ยอันนี้ เนาะ
เนี่ยตอนอยู่รีสอร์ทเนี่ยร้องไห้จริง
นาริตาไห้แบบกัน
เออ ทำแล้วไง
อืม
บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศ reaction ของทีมงานเขานะครับเนาะ
ครับผมกำลังเบิ่งอยู่
ไม่ใจกระไดให้อีหลี อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
เลือดแห้งท่านี่ไห้บ่ค่ะฉันไห้นำ
ใจกูสิขาดสู
ลูกไปก็ได้
เบิ่งไปเลยยังมีเรียงต่ออยู่
ตอนน้องไงแมันบ่
โอ้ยเสียงมาดูจ๋าโอ้
อืมนี่แบบติดกันมาก
เออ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 เลิศเลิศ
ไปไป
น้องพลอยมาแล้ว
ปล่อยมาแล้ว
อ๋อย้อนกลับไปว่าเออลูกถามก่อนหน้านี้
เออเออเลิศเลิศเลิศอุ้ย MV เลิศมาก คุณอะบักสวยนึงเด้อนะแม่ โอ้เล่นดีค่ะ
เอ้ยตัดต่อดีมากเลยนะ
เอาไปตัดตอนหลดแค่สัว
อุ้ยตัดต่อดีลี
เนาะ แบบมีการย้อนแบบอดีตใช่แบบ
ใช่ไหม ตอนเราดูเหมือนไม่อย่าง
ถ้าบอก
แบบ
นี้
คิดว่ามันจะเป็นจังซี่เนาะ
ถ้าเขาบอกว่าเป็นไม่สิ
มันบ่ได้ยังที่ เออ
ที่เหลือนึกว่าเซลแบบนี้คือก้อนแล้วลูกมาถาม
เช้านี่ก็ไปมีผู้บ่าวใหม่แมันบ่นี่
เนี่ยก็รอดูค่ะตาม MV นะคะ
เออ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  เรื่องเรากับสถานการณ์แบบ บ่มีช่องบ่มีหยัง
ซอยบ่มีทองบ่มีเหรียญแล้ว
ไปแขกโอ้ย
อันนี้สาวนี่ก็เล่นคือ
เออน่ากับแสดงคือนะ
อีหลี
เอออย่า
พยาบาล
อันตอนนี้เขานั่งอยู่ในอันนั้น นี่ล่ะ
ตอนนี้กำลัง
อินพี่น้องอิน
ครับผมพี่น้องก็เอาซ้ำนี้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวจังใดก็ฝากพี่น้องเข้าไปติดตามนะครับผมในช่องของ
อ่าฉัน
แล้วบอกคืออยู่เด้เห็นว่านั่น
PPP Music นะครับเนาะ สำหรับวันนี้ขอไปเบิ่งกันได้ครับผม สวัสดีครับ
เออแล้วก็เฮ็ดคือ